เออ โทรศัพท์หล่นเธอ เธอ เออ โทรศัพท์เธอหล่นตรงนู้นน่ะ เราเรียกต้องหลายครั้งแน่
ค่ะ
เธอโอเคไหมอ่ะ
เรา ไม่โอเคเลยอ่ะ
เธอเป็นไรอ่ะ
ไม่ เลยสักนิด
นั่งก่อนนั่งก่อน เอ้ย เฮ้ยเธอโอเคไหมอ่ะ ทำไงดีวะทำไงดีวะ เรามียาดมเรามียาดม โอเคไหมอ่ะดีขึ้นไหมอ่ะ
เอ้ย นี่คือคนที่เราเคยเห็นที่มหาลัยนี่หว่า แกรู้จักคนนั้นปะวะเขาเป็นใครวะทำไมเขาดูดีจังเลยอะ
หึ
เมื่อกี้ฉันเห็นเขาเดินมาจากตรงนู้นอะดูดีเว้ยลงมานั่งก็ดูดีเอาจริงๆแบบเฉยๆแบบไม่ทำอะไรอะก็ดูดีอะ
ไหนอะ
คนนั้นนะคนนั้นนะเดี๋ยวก็รู้ตัวพอดี
อ๋อ อ๋อเหมือนจะเป็นดาวคณะอื่นนะแต่ ไม่รู้จักชื่ออะ
โอ้ฉันว่าแล้วว่าเขาแบบต้องไม่ใช่คนธรรมดาแบบเราแน่เลยอะ
เฮ้ยฉันเห็นแกพูดถึงเขาหลายรอบแล้วเนี่ย
เอ้าก็น่ารักจริง คือแบบถ้าได้เป็นแฟนก็คงดีอะ แค่วันเดียวก็ได้นะ เอาจริง
เฮ้อไปกันใหญ่แล้วเพื่อนฉัน
เราหวังว่าเธอโอเคแล้วเนอะเราให้ยาดมไว้ก็ได้อะ โอเคแล้วล่ะเนอะงั้นเราไปก่อนเนอะ เราดูแลตัวเองดีๆนะ นี่แหละ
อยู่เป็นเพื่อนเราอีกแป๊บนึงได้ไหม
เออ
อีกแค่10 นาทีก็ได้นะ เราแค่อยากมีเพื่อนนั่งอยู่ข้างๆเฉยๆอะ หรือว่าเธอรีบไปไหนหรือเปล่า
เอ้ยเปล่าเปล่าที่จริงก็ไม่ได้รีบไปไหนหรอก เดี๋ยวเรานั่งเป็นเพื่อนก่อนก็ได้ เราแค่คิด ว่าเธอน่าจะอยากอยู่คนเดียวมากกว่าก็เลยจะไปแล้ว อืมเราชื่อแพลวนะเธอชื่ออะไรอ่ะ
เราแคลร์
แล้วมาเที่ยวคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวอ่ะใช่แต่ไม่ได้มาเที่ยวหรอก แล้วแพรวอ่ะมาเที่ยวใช่ไหม
ก็มาเที่ยวอะแหละแต่ก็คือมาแบบเหมือนแบบเครียดเรื่องงานก็เลยขับรถมาเลย มาแบบไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นแหละเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปตรงนู้นต่อแค่นั้นแหละ
เรา ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยไปดิ ไปตรงนู้นกันโอเคไหม
เราว่าเรากวนแพลวนานแล้วอ่ะ เรากลับก่อนดีกว่า
เอ้ยไม่เป็นไรเราก็จะได้มีเพื่อนด้วยแหละ
งั้นอยู่ต่อกันอีกนิดนะ เริ่มมืดแล้วว่าเราว่ากลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวกว่าจะถึงกรุงเทพก็เย็นซะก่อน
อืม เออ เราขอ
อะไรเหรอ
เออไม่มีอะไรเราแค่จะบอกว่าแค่โชคดีนะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
แพลวก็โชคดีนะ เราไปละ
บ๊ายบาย
เอาแค่
เอ้าแพลว
เฮ้ยเมื่อวานไม่ได้กลับกรุงเทพหรอเห็นบอกจะกลับนี่ใช่ปะ
อืมเปลี่ยนใจคิดว่าถือโอกาสเที่ยวพักผ่อนไปเลย
อ๋อแล้วนี่ดีขึ้นยังอะ นี่ดีขึ้นแล้วแหละ แค่ที่สดใสกลับมาแล้วแหละเราว่า
อืมสบายมากแค่สักอย่าง
ใช่เอ้ยเดี๋ยวเราจะไปชายหาดตรงนู้นไปด้วยกันไหม
อืมไปดิ
ขึ้นเลยมา เดี๋ยวเราพาไป ก่อนดีๆนะจ๊ะ
โอเค หือ
เฮ้ย เราจะเทเธอตรงนี้แหละ ก็ดีเด้
เออ เฮ้ย แอบถ่ายรูปเราเหรอ ไม่ต้องแอบก็ได้นะ บอกเลยจะโพสท่าให้82ท่าเลย
เอามางั้นเริ่ม ดูปะ
เฮ้ย รูปนี้สวยอ่ะ
อ่ะสวยสวยทุกรูปแหละ
อือย่างนี้สินะ ที่เขาว่ากันว่าถ้าได้แฟนเป็นตากล้องนี่โชคดีสุดๆไปเลย
เราแค่อยากโชคดีบ้างปะล่ะ
เฮ้ย เป็นแฟนกันหนึ่งวันปะล่ะ
ฮะ อะไรนะ
ก็เป็นแฟนกันหนึ่งวันไง
เราเข้าใจตรงนั้นเราเข้าใจแต่เราไม่คิดว่าแคร์จะพูดอะจริงจังปะเนี่ย
จริงจังดิ หรือว่าแพรวไม่โอเคกับเรา
เฮ้ยเราโอเคเราโอเคกับแคร์ เอาจริงเหรอ
เอองั้นดิวนะ
โอเคได้ เฮ้ยถ่ายรูปกัน เฮ้ยถ่ายรูปกัน
เฮ้ย เราไม่สวยเลยอ่ะ ขออีกทีนึงได้ปะ
ได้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  อ่ะ อันนี้โอเคไหม
เออ ต้องแบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่ารูปคู่กับแฟน
เกลียดอ่ะเอ้ยเรานี่กินข้าวยัง
เฮ้ย ยังเลยอ่ะ
นี่บ้านพักเราอยู่ตรงนี้เองไปกินข้าวที่บ้านเราก่อนปะล่ะ
อื้อหือเพิ่งคบกันวันแรกนี่จะชวนเข้าบ้านแล้วเหรอ
ไม่กินก็ไม่กินเราไปแล้ว
เฮ้ย ใครบอกไม่กิน กินดิ กินดิ ไปกินข้าวกัน